สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แพมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับประเทศเวียดนามค่ะ จะมีข้อมูลอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สองหัวข้อหลักๆที่จะพาเพื่อนๆมารู้จักกันนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานประเทศเวียดนาม สอง ข้อมูลด้านเศรษฐกิจการค้า ข้อมูลพื้นฐานประเทศเวียดนามนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆมารู้จัก ได้แก่ ข้อมูลพื้นฐาน สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ ภาษา ประชากร ระบบการปกครอง สกุลเงิน แล้วก็เวลาค่ะ ข้อมูลทั่วไปของประเทศเวียดนามนะคะ ชื่อเต็มๆนะคะ เรียกว่าสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ เมืองหลวงของเวียดนามนะคะ ฮานอยค่ะ เมืองสำคัญก็จะมีโฮจิมินห์ ดานัง ไฮฟองค่ะ พื้นที่ประเทศเวียดนามนะคะ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรค่ะ เพื่อนบ้านของประเทศเวียดนามนะคะ มีจีน ลาว กัมพูชา ทะเลจีนใต้ค่ะ สภาพภูมิประเทศนะคะ สองแผ่นดินหลักนะคะ ก็คือแผ่นดินใหญ่คาบสมุทรอินโดจีนนั่นเองค่ะ การเดินเรือนะคะ ก็จะอยู่หมู่เกาะมาเลค่ะ ลักษณะทางกายภาพนะคะ เทือกเขาอโนไมย อารากันโยมานะคะ แม่น้ำ แม่น้ำโขง อิราวดี เจ้าพระยานะคะ ภูเขาและแนวเลื่อนก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนแห่งไฟแปซิฟิกค่ะ เรามาต่อกันที่ภูมิอากาศแล้วก็ทรัพยากรกันดีกว่าค่ะ ภูมิอากาศแบบเขตร้อนนะคะ อากาศร้อนชื้น มีฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งค่ะ มรสุมนะคะ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเกษตรและความเป็นอยู่มากเลยค่ะ ส่วนทรัพยากรนะคะที่มาจากประเทศดูไบอินโดนีเซียนะคะ ก็จะมีน้ำมันและก๊าซค่ะ ส่วนมาจากประเทศเมียนมาและลาวนะคะ ก็จะเป็นไม้ค่ะ แร่ธาตุก็จะมีดีบุกทองแดงทองคำค่ะ ส่วนภาษาและศาสนานะคะ ภาษาทางการไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ พม่า และก็อื่นๆค่ะ ศาสนาจะมีพระพุทธศาสนา อิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดูค่ะ ส่วนประชากรและข้อมูลประชากรนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านคนค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเวียดโดยส่วนใหญ่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเรามาพูดถึงระบบการปกครองกันดีกว่าค่ะ ระบบการปกครองนะคะ จะเรียกว่าสาธารณรัฐสังคมนิยมพรรคเดียวค่ะ ส่วนพรรคนะคะจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามค่ะ ตำแหน่งที่สำคัญนะคะ ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรีค่ะ ช่วยบริหารประเทศค่ะเพื่อนๆ อ่าส่วนเรื่องเงินและเวลานะคะ สกุลเงินของเวียดนามเนี่ยเรียกว่าดงค่ะทุกคน หนึ่ง บาทก็จะเท่ากับ หกร้อย หรือ เจ็ดร้อย ดงค่ะ เวลาของเวียดนามนะคะ เหมือนประเทศไทยเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาต่อหัวข้อที่สองกันเลยค่ะเพื่อนๆ หัวข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามค่ะ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อการแสดงเศรษฐกิจกันเลยค่ะ เวียดนามนะคะถือเป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจค่ะ ประเทศเวียดนามเนี่ยใช้เครื่องมือหลายด้านมากเพื่อส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะเพื่อนๆ ยกตัวอย่างเช่นแรงงานราคาถูกและมีจำนวนมาก เป็นจุดแข็งที่ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องนโยบายการค้าต่างประเทศกันดีกว่าค่ะ เวียดนามเนี่ยมีนโยบายเปิดการค้าเสรี โดยเข้าร่วมในข้อตกลงระหว่างประเทศหลายฉบับเลยนะคะ เวียดนามเน้นการสร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศมหาอำนาจเช่น จีน สหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็สหภาพยุโรปค่ะ มีนโยบายลดภาษีนำเข้าส่งออกเพื่อกระตุ้นการค้าเสรีและการแข่งขันอีกด้วยค่ะ สินค้าส่งออกและนำเข้าของประเทศเวียดนามนะคะ ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ สิ่งทอเสื้อผ้ารองเท้า ผลิตภัณฑ์การเกษตรค่ะ แล้วก็อาหารแปรรูปค่ะ สินค้านำเข้าหลักๆของประเทศเวียดนามนะคะ จะเป็นวัตถุดิบและชิ้นส่วนอุตสาหกรรม เครื่องจักรและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เชื้อเพลิงน้ำมันถ่านเหล็กอลูมิเนียมค่ะ แหล่งรายได้หลักของประเทศนะคะ ก็จะเป็นการท่องเที่ยวการลงทุนตรงจากต่างชาติ รายได้จากการส่งออกอุตสาหกรรม แรงงานเวียดนามในประเทศค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ปัญหาทางเศรษฐกิจที่สำคัญเลยค่ะ ก็คือความเหลื่อมล้ำทางรายได้ระหว่างเมืองกับชนบท การพึ่งพาการส่งออกมากเกินไปทำให้เปราะบางต่อเศรษฐกิจโลก ระบอบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเช่น มลพิษอากาศและน้ำเสียค่ะ แรงงานขาดทักษะในการอุตสาหกรรมทำให้มีประสิทธิภาพต่ำ โครงสร้างพื้นฐานในบางพื้นที่นะคะยังล่าช้าค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ ปัญหาการคอร์รัปชันในข้าราชการนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอประเทศเวียดนามของเราเป็นยังไงบ้างคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ